ทีแรกซื้อมาเพื่อเพื่อมาขายไหมกำนันหรือว่าเพื่อเอามาเล่นแล้วก็
ที่แรกก็ว่าจะเอาไว้ตีกันแหละครับคือคือเราไม่ได้คิดทำขายที่แรกเลย
อ่า ครับ
เราก็ทำสนุกสนุกเนาะพอทำไปทำมามันก็เริ่มเยอะขึ้นก็ว่าเออโอเคเขาบอกเฮียขายขายบ้างดีกว่าเอาขายก็เลยขายเปิดขายมาเรื่อยๆใช่ครับใช่
ครับ อ่า อืม ก็เลยเริ่มจุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมครับพูดง่ายๆไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะเราก็พอมีขายไปเรื่อยมีพอมีชื่อแต่พอไอ้เจ้าถุงเงินปุ๊บเนี่ย
มีแรปเตอร์มีถุงเงินนะครับสองตัวแรกแล้วก็มีเจ้าเลสเนี่ยเป็นไก่นักเลงต้องบอกงี้
อ่า อ่า เลง
ไก่นักเลงคือมันตีเข้าไปทั่วเลยครับมันตีเข้าไปทั่วแล้วมันโดนโดนแยกซอยกงเดี่ยว
อ่า อ่า
อ่า
อ๋อมันต้องมีประวัติอ๋อ
ใช่ครับใช่
สีมันแดงๆก็เลยชื่อเล
ครับ
ใช่ครับตอนตอนหนุ่มเนี่ย
สเลยอ่า
มันชนมาสองเที่ยวครับเที่ยวแรกตีสนามนฤบดินทร์สามศูนย์สี่
ครับ อืม
วันนั้นชนะอันหน่อยครับเที่ยวสองผมเองผมไม่ได้ไปแต่แต่กำนันคนไปผมมีประมาณร้อยเมตรคอ
อืม
หนึ่งในนั้นก็มีพี่ท็อปด้วย
อืมอืม
อ่ะไอปอบดำตัวที่ตีโจ้เนินทรายอ่า
อ๋อที่มีไก่หนุ่มที่เขาก็คือตัวนี้เลยใช่ไหมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้เลย
แล้วอ่านี่ที่อ่าฟังมาสี่ตัวแล้ว
สี่ตัวเป็นลูกปืนลมหมดเลยครับ
อ่า ปืนลมหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มีสายต่างไหมหรือว่าเราอ่าการพัฒนาในพัฒนากันยังไง
สายต่างก็มีครับมีมหาสมุทร
อ่า อืม
มหาสมุทรก็เป็นแม่คู่เกิดตัวตีล้าน
อืม
เอาไปผสมเอ้ยเป็นแม่จ่ายลูกตีล้านเอาไปผสมมหานคร
ครับ
ก็เป็นลูกออกมาเป็นเจ้ามหาสมุทรครับมหาสมุทรก็
อืม
ตอนนี้ให้ลูกเก่งมันเป็นมหานครบวกต่างสายเลยเป็นแม่ของเสี่ยแชมป์แม่เก่าๆ
อืม อืม อ่า
สมัยนู่นเลยครับ
ปัจจุบันเนี่ยกำนันแจ้เนี่ยมี พ่อพันธุ์กี่ตัวครับทั้งหมด
ที่ใช้อยู่ตอนนี้
อ่าที่ใช้ปัจจุบันที่ทำสายที่เปิดจำหน่ายให้ลูกค้าอยู่นะครับ
มีแปดตัวครับ
แปดตัวอ่ามีเมื่อกี้ได้รู้แล้วก็คือถุงถุงเงิน
ใช่ ครับ
อ่าแล้วไอ้แรปเตอร์โอริโอปอบดำ
แรปเตอร์ อ่าปอบดำเจ้าเลส
อ่าเลส
ครับแล้วก็มีมหาสมุทรตัวที่ห้า
แล้วอะไรต่อ มหาสมุทรอ่า
เจ้าสีทอง
สีทองเป็นยังไงครับ
สีทองเป็นลูกเลสครับ
อ่า
แต่ตัวเนี้ยไม่ได้ตัวไม่ได้ชนแพงเท่าไหร่ครับแต่ว่าเราชอบเบอร์แข้งมัน
ครับ อืม
อ่าเอามาทำเพื่อที่จะรอดูลูก
อืม
อ่าเพราะด้วยความที่มันเป็นเลสสามเลสบวกมหานครสามศูนย์ศูนย์สี่
ครับ
อ่าครับ
อืม
ก็ทำไว้ไม่เยอะครับแต่ว่ารอเช็คลูก
อ่าและอีกตัวครับ
ก็ตัวถัดไปจะเป็นเจ้า เทาแม็กซิมัมกับแดงกับพระจันทร์ฉาย
เป็นยังไงครับไอ้เทาแม็กซิมัมอ่า
เทาแม็กซิมัม เป็นไก่หนุ่มเป็นลูกเจ้าเลสครับเป็นลูกเลสบวก
อืม
คู่เกิดมาริโอตัวตีสิบล้านกับเด็กเพชรที่เลิกกันครับ
อืมอืม
ตัวนี้เป็นไก่หนุ่มสิบเดือนแต่ไปตีแสนชนะมา
ครับ
ครับเป็นไก่แข้งดีเร็วแต่ว่าด้วยความที่มัน ฝืนตีลูกอายุไปหน่อยครับ
อืม
ทำให้ หัวดานมันแตกแล้วพอเปิดหน้าแล้วแล้วแล้วมันพองลม
อืม
ก็เลยเอาลงมาทำพ่อก่อนแล้วเดี๋ยวรอเล่นลูกถ่าย
อืม
ตอนนี้ก็จะเต็มแล้วจะเอาขึ้นไปเลี้ยงแล้วครับ
อ่านี่ก็คือสายพ่อหลักแล้วมีอีกตัวไหม
อืม พระจันทร์ฉายครับ
พระจันทร์ฉายพระจันทร์ฉายเป็นยังไงประวัติอ่า
พระจันทร์ฉายก็ตัวตีนานาภาคล่าสุดครับเป็นตัวตีนอน
อ่า
ทุกวันนี้ผมไปนานาภาคคนยังถามถึงกันอยู่ครับว่าตัวนี้เมื่อไหร่จะออกแต่ว่า
อืมแล้วแล้วพระจันทร์ฉายเนี่ยเป็นไก่ที่นำเข้ามาหรือว่า
เป็นลูกเพาะเหมือนกันครับเป็นแรปเตอร์บวกอ่าแม่เป็นคู่เกิดแม่เจ้าถุงเงินเป็นมหานครเหมือนกันอ่าครับ
ลูกเพาะ อืม อืมครับอันนี้ก็คือพ่อหลักๆของกำนันแจ้นะครับแต่ที่ฟังฟังแนวสายมันมีอ่าปืนปืนลมปืนลมเป็นเป็นหลักเลยแล้วในการพัฒนาเนี่ยมันจะไขว้กันยังไงไหนอ่าแนวทางในการพัฒนาครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ เป็นหลักครับพื้นพื้น ก็ ก็เมื่อเมื่อมีสายเก่าๆของกำนันก็คือพวกลูกสาวทีเล็กลูกสาวเจ้าเบนซ์ครับแล้วก็ลูกสาวทับทิม
อ่า ครับ ครับ
ก็พวกเนี้ยครับเวลาเราเราไปผ่ามาเติมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีมีพวกมหาสมุทรที่กำลังจะขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เป็นเป็นเจนใหม่ใช่ไหมครับอืม
เป็นเจนใหม่แล้วก็ เจนเจนใหม่สองสองตัวล่าสุดก็คือไอ้แจ็คสเปโร่ตัวชนะสี่ล้านสี่กับ
อ่า ครับ
ไอ้เพชรราชันตัวเร็วๆล่าสุดที่ชนะคือเพชรราชันเนี่ยผสมได้ทุกตัวในฟาร์ม
อืม อืม อ่า
อ่าครับ
เพชรราชันผสมได้ทุกตัวเพราะว่าเป็นไก่
เป็น ห่างแล้วห่างมากเลยครับห่างมากเลยครับ
ห่างแล้วอื
ไก่นำ
ม
อืม
เข้ามา
อ๋อแล้วไก่ของกำนันแจ้เนี่ยครับอ่าในการที่ออกไปตีเนี่ยต้องบอกเลยทุกวันชั่วโมงเนี้ยแพ้ยากจริงๆใครเป็นคนคัดไก่ใครเป็นคนนำเข้าไก่มาครับกำนัน
ส่วนใหญ่ก็จะซ้อมแล้วก็จะดูฮะ
ใช่ครับ
ดูดูเบอร์แข้งดูอะไรแล้วก็คัดขึ้นไป
อืม หลักๆเนี่ยคือจะเป็นลูกลูกเหล่าใช่ไหมครับหรือว่าลูกนำเข้า
ลูกเหล่าทั้งนั้นครับ ลูกเหล่าทั้งนั้นครับไม่เคยเอาไก่นำเข้าเข้าไป
อ๋อไก่กำนันแจ้เนี่ยที่ออกไปในส่วนมากเลยคือเป็นลูกเพาะ
เป็นลูกเพาะจากที่นี่ทั้งนั้นเลยครับ
เพราะ
อ่าเราก็จะช่วยกันกันดู
ใช่ ครับ
กันคัดพอคัดเสร็จเนี่ย เราก็จะมีทีมทีมเลี้ยงใช่ไหมครับก็จะส่งให้ไปเลี้ยง
ครับ
ใช่ครับ
อืม
คัดที่นี่ทีหนึ่งแล้วก็ให้น้องๆทีมเลี้ยงคัดอีกทีหนึ่ง
อ๋อจะมีจะมีคือที่เนี่ยเป็นที่เพาะนะครับที่ที่ผลิตนะครับแล้วก็อ่าเนื้อที่เนี่ยที่นี่ประมาณกี่ไร่ครับมัน
อ่า ยี่สิบสามไร่ฮะ
ยี่สิบสามไร่
ครับ
ทำไก่หมดเลยไหมหรือว่า
ตอนนี้ก็ไก่เกือบเต็มหมดแล้ว
ไก่เกือบเต็มหมดแล้วครับท่านผู้ชมนะครับยี่สิบสามไร่นะครับแต่ไก่เกือบเกือบเต็มหมดแล้วล็อกนี่ประมาณกี่ล็อกครับปัจจุบันนี้
ประมาณสี่ร้อย
สี่
สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับก็คือในการพัฒนาในการขึ้นมาแล้วก็การมองไก่การอะไรก็คือจะเป็นทีมงานของกำนันแจ้นะครับที่ที่คอยคอยมองคอยคอยดูนะครับแล้วไก่ตัวชอบของเสี่ยเอก
สี่ร้อย
ตัวไหนที่ชอบที่สุด
ถุงเงินครับ
ถุงเงินอ่าทำไมเพราะถึงชอบถุงเงิน
ใช่ครับ มันไม่รู้ครับผมว่า ตอนที่ก่อนที่มันจะตีผมเคยสัมภาษณ์รายการเนาะ
อ่า
ของพี่ขวัญนภา
อ่า
พี่ขวัญก็ถามผมว่าทำไมถึงชอบผมก็บอกว่าก็ตั้งแต่เล่นไก่มาเพาะไก่มาก็มีมันเลยแหละครับเก่งที่สุดเท่าที่พอเคยเพาะได้ละ
อืม อืม อืม
ผมก็พูดคำนี้ทุกวันนี้ผมก็ยังยืนยันคำเดิม
อืมว่าประทับใจที่สุด
ครับ ใช่ครับใช่
แล้วกำนันนะครับไก่ตัวไหนที่กำนันชอบแล้วประทับ
ตัวแรกที่ผมชอบเลยนะคือเจ้าเบนซ์
อ่า เจ้าเบนซ์ทำไมครับกำนันทำไมถึงชอบ
เจ้าเบนซ์ครับ เป็นไก่ในฝันผม
อืมมันยังไงมันยังไง
ไก่ตัวนี้ไปตีชนะมา แล้วผมก็อยากได้นะคิดอยากจะซื้อเขาแต่ก็สองจิตสองใจว่าจะซื้อดีไม่ดีเพราะเราตอนนั้นก็คิดว่าจะเล่นหรือจะเลิก
ครับ
นะครับ
อ่า
คิดว่าจะเล่นหรือจะเลิกต่อบางทีก็ใจก็อยากเลิกเนาะ
ครับ
แล้วก็ได้กำลังใจจากเอกอ่ะเฮียต่อเถอะต่อเถอะ
อ่า ครับ <laughs> อืม
<laughs> ก็เลยเล่นต่อไม่งั้นผมคงเลิกไปแล้วนะครับคงไม่ได้มาทำไก่แบบนี้นะฮะ
อืม ครับอืม
เจ้าเบนซ์ มาเข้าฝัน
ครับ
ว่าเขาอยากมาอยู่กับผม
โอ้ขนลุกเลยกำนันนี่น่ะก็
ครับแต่ผมก็ขนลุกพูดแล้วก็ขนลุก
ไม่น่าเชื่อเอาเขาไก่เนี่ยมาเข้าฝันเลยอ่า
อ่า ครับเข้าฝันผมก็เลยโทรไปหาโจ๊ก
อ่า
โจ๊กเอาเฮียเท่าไหร่
อ่า
โจ๊กก็บอกเอาแสนห้าเนาะแล้วบอกโจ๊กเอาแสนห้าแล้วกันก็รับปากเลยซื้อเลย
ครับ อ่า
ครับแล้วก็เลยเอาเนี่ยเอาไปตี
อ่า
ครับตัวแรกที่ผมชอบเลยก็คือเจ้าเบนซ์
เจ้าเบนซ์เลยสไตล์มันเป็นยังไงครับกำนัน
ครับ เป็นไก่หงอนได้ค้างได้
อ่า
ครับเป็นไก่เร็วเบอร์แข้งดีมากนะฮะไก่ตัวนี้
อ่า ครับ
ติดตาเซียนเยอะครับตีที่กำนันดำ
อ่า
กำนันดำก็สอทวิต
ครับ
ตอนนี้นะครับ
ครับ
ตีไฟนั้น แล้วก็ติดตาเซียนทุกคนก็ตามถามซื้อกันแต่โจ๊กไม่ขายให้โจ๊กเห็นเป็นเราอยู่ด้วยกันนะโจ๊กบอกผมผมให้เฮียแล้วกัน
ครับ อ่านับถือกันครับผม อืม
แล้วเราก็ตะเวนสายติดตี
ครับ
รู้สึกว่าผมไปเป็นพันกิโลนะครับ
ครับ
เปรียบตั้งแต่จันทบุรีตราด ยาว
อ่า ไม่ได้คู่
<laughs> ยาวไปถึงเพชรบุรี
โอ้โห
ไม่ <laughs> ได้คู่
ไปถึงเพชรบุรีเลย
ครับเพชรบุรีไม่ได้คู่
ไม่ได้คู่ อ่า
สุดท้าย ก็ไปเปรียบหน้างานที่เทิดไทยเนาะได้คู่กับ
ครับ ครับ
บุญประเวศ
บุญประเวศฟาร์ม
อ่าอ่า
ครับได้บุญประเวศฟาร์มหน้างาน
ครับ
ข้างละ
ข้างละห้าแสน
ห้า
ห้าแสน
ห้าแสน
อ่า ชิงล้านหนึ่งครับอ่า
ครับนั่นแหละครับแล้วก็ชนะมานะ
ก็เลยมา นี่ประทับใจที่สุดเลยอ่า
ครับ
แล้วตัวต่อไปกำนันถ้าบอกว่าตัวแรกแล้วต้องมีตัวต่ออ่า
ตัวตัวต่อไปก็เป็นถุงเงินนะครับ
ถุงเงิน ทำไมความประทับใจยังไงครับกำนัน
ตัวเนี้ยเป็นไก่ที่ เหลือจากฝูงเลยครับเหลือตัวเดียวอยู่ในคอกเลยวันนั้นลงไปเสร็จเอ๊ะทำไมเอกไม่ขายตัวนี้โอ้ไปจับดูโหไก่อะไรมันใหญ่ขนาดนี้
อืม อืม มันใหญ่ อ๋อครับอืม
<laughs> มันใหญ่มาก
ครับ
ก็เลยเห็นมาดูแข้งดูอะไรมันเนาะเห็นแข้งมันมีถุงเงินอยู่ที่ขา
อ
ก็เลยบอืกเอ๊ะไก่ตัวเนี้ยมันน่าจะเก่งนะ
ม ครับ
ก็เลยจับขึ้นมาบอกมึงถ้าเก่งให้มึงชื่อถุงเงินเลยนะตัวเนี้ย ก็มาเตะกับโจ๊กครับ
อ๋อที่มา อืมอืมอืม
โจ๊กเอามาซ้อมเตะโจ๊กเจ็ดนาที
ครับ อืม
เตะจับเลยครับเป็นไก่แข้งดีมากๆเลย
ครับ อืม
แล้วก็ส่งขึ้นไปเลี้ยงเลย
อ๋อครับ
ครับบอกน้องว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวจะเป็นพ่อพันธุ์หลักในฟาร์มให้มึงดูนะ
ครับ
อ่าสุดท้ายเอาขึ้นไปเสร็จปุ๊บน้องไปเตะหนนึงมั้งน้องก็ไปตีบ่อนป่า
ครับ
ตีกับไก่เชิงนะ
ใช่ตีไก่
ครับ
สิบหกนาที
เชิง
โอ้โห
เขาก็ชนะเลย
ครับ อืม
ไก่ตัวนี้ซ้อมยังไม่ถึงเจ็ดหนมั้งนะจะไปตีแสนนะนะที่บุตรบุษบานะ
ใช่ไม่ถึงครับไม่ถึง
โอ้โห
ไปตีเสร็จปุ๊บชนะไฟนั้นเขาก็ตีล้านเลย
อืม มัน มันบ่งบอกถึงเบอร์แข้งอะนะเบอร์แข้ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สลายเลยตัวนี้
เป็นไก่ที่
อืม
เบอร์แข้งนะกลัววันตีตีกับตัวเจ็ดเที่ยวเลยนะ
ใช่ ตอนนั้นตัวดังตัวดังตัวดังครับอืม
ตัวนั้นตี ครับตัวนั้นเจ็ดเที่ยว
ต้องบอกเลยว่า อ๋อ ที่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่า ที่มันชื่อถุงเงินเนี่ยเพราะอาจคือต้องบอกก่อนเด็กรุ่นใหม่จะยังไม่รู้
ครับ ใช่
ตามตำรับโบโบราณ โบราณโบราณเนี่ย อ่ะเขาจะมีว่า อ่ะถุงเงินเนี่ย
ครับ
อ่า อ่ะกำนันอธิบายหน่อย อ่ะว่ามันเป็นยังไงไอ้ที่อ่ามันอยู่ตรงไหนอ่า
ถุงเงินมันจะอยู่ใต้เดือยครับ
อ่า
ใต้เดือยข้างหลังมันจะเป็น
จะหนุนขึ้นอ่าขึ้นมาขึ้นมาอ่า
นูนๆขึ้นมานะครับไก่โบราณผมเป็นคนชอบดูครับดูเกล็ดดูแข้งดูอะไรของผมดูความหล่อของไก่
คือต้องบอกคน คน คนเก่าๆนะครับคนเก่าๆ
ครับ
หรือว่าอ่าน้องๆรุ่นใหม่หรือว่าใครที่ดู คือไปถามรุ่นพ่อรุ่นอะไรได้นะครับ จะมีว่าโบราณเนี่ยเขาจะชอบดู
ใช่
ดูเกล็ด
ครับใช่
ดูแข้ง ดู ดูไอ้ของพิเศษ
เราเล่นมาตั้งแต่เด็กๆนะเนาะปู่เออลุงเขาก็ชอบเล่นไก่
อ่าครับผม
เขาก็สอนเราตลอดว่ายังไงยังไงให้เราดูแบบไหนแบบไหนไก่เก่งดูยังไง
อืม ครับ
ไก่เก่งนี่เรามองไปในฝูงเนี่ยเราสามารถมองออกนะว่าตัวไหนมันเก่ง
ครับ
มันจะแสดงความ
มันจะ
สง่าของมันออกมาใช่ครับมันจะแสดงออกมาให้เราเห็นเลย
สง่าราศีออกมาใช่ไหมครับกำนันอืมอืม
นะครับว่ามันสง่ากว่าเขามันจะเป็นหัวหน้าฝูง
อืม ครับ
ครับจับมาไม่ค่อยพลาดนะฮะส่วนใหญ่
อืมก็นี่คืออ่าก็เลยมันมันมีถุงเงินอยู่ก็เลยตั้งชื่อมัน
ครับ ไอ้ถุงเงิน
ถุงเงินเลยครับนี่มันก็คือที่มาของเจ้าถุงเงินเนี่ยแหละครับก็คืออ่าประวัติอ่าคร่าวๆนะครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยก็คือมีทั้งหมดเจ็ด เจ็ดพ่อแปด
เจ็ดเจ็ดแปดพ่อครับ
เจ็ดเจ็ดแปดพ่อนะครับแล้วอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราอ่ามีการมองอ่าการพัฒนายังไงบ้างครับ
ครับ ก็ผมคุยกับเฮียไว้ว่าถ้ามีตัวพ่อพันธุ์ตัวไหนที่เข้าตาเรา
อ่า อ่า ครับ
เราจะนำเข้ามาครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี
ยังไม่ถูกตานะ
ยังไม่ถูกตา
ยังไม่ถึง
ก็คือ คือเราไม่หยุดพัฒนาแน่นอนใช่ไหมครับทางกำนันแจ้ก็คือถ้าอันไหน
ครับ
มีพ่อพันธุ์ตัวดีๆเรา คุยกันแล้ว
ครับ
ว่าจะนำเข้าใช่ไหมครับนำเข้ามาเพื่อมาพัฒนากับสายของเราเนี่ยเพราะว่าจากที่ฟังเนี่ยอ่ากำนันแจ้เนี่ยมันก็จะเป็นลูกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันเริ่มจะใกล้กันแล้ว
สายที่เรามีอยู่แล้วครับ
จะ
ใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ
จะจะตันและจะตัน
ทีนี้อ่าจะตันแล้วแต่ก็คืออ่าเดี๋ยวจะนำพ่อพันธุ์ตัวใหม่เราก็มารอลุ้นกันว่าอ่าสายอ่ากำนันแจ้จะมีพ่อพันธุ์ตัวเด็ดๆหรือเปล่านะครับที่
ครับจะตัน
ครับ
จะนำเข้ามาเติมแต่จริงๆเรานำมาพ่อพันธุ์เลยไหมหรือว่าเราจะซื้อมาเพื่อชนก่อน
แล้วแต่ครับ
ก็ดูฮะถ้าซื้อมาแล้วชนได้ก็ชนก่อน
ชนครับ
ครับชนก่อน
อืม คือแล้วแต่จังหวะอ่าว่าไก่ตัวนี้วาสนายังไงดูที่เราเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมก็แล้วปัจจุบันเนี่ยอ่าการเปิดอ่าจำหน่าย ลูกเรามีอ่าเปิดขายยังไงบ้างครับ
ตอนนี้มีมีผ่านผมโดยตรงแล้วก็มีเบอร์โทรกำนันครับ
อ่า อ่าแล้วแล้วอ่าในการขายเนี่ยเราขายไก่นุ่มตัวเมียหรือขายขายทุกทุกไอ้นี่เลยไหมอ่าอย่างเช่นอ่า
ถ้าถ้าไม่ขายรุ่นเล็กเลยก็จะขายแบบพวกพวกที่เป็นสาวเป็นหนุ่มเลย
อ่าอย่างไก่นุ่มเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้า ก็เริ่มที่ห้าพันครับ
เริ่มต้นที่ห้าพันแล้วไก่สาวครับ
ครับ ไก่สาวก็เท่ากันครับ
เริ่มต้นห้าพันเหมือนกันแล้วแต่สายแล้วแต่อะไรไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างลูกลูกไก่นะครับเรามีเปิดอ่าแบ่งไหมครับ
ลูกไก่มีมีเปิดแบ่งครับทักมาที่ผมหรือว่าน้องแอดมินได้เลยครับ
คู่เท่าไหร่ครับ
เริ่มที่คู่ละสี่พันถึงหมื่นห้าครับ
แล้วแต่สายอีก
แล้วแต่สายครับแล้วแต่สายครับ
อ่าใช่ไหม แล้วอย่างถ้าเกิดว่าอ่าคน ยังอยากเอามาฝากเจ้า ถุงเงินอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เรามีรับฝากอยู่ไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ล็อกเต็มครับต้องรอหลังปีใหม่อีกทีหนึ่ง
ล็อกเต็มนะครับ
ผมผมเปิดจองอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอดูว่าหลังปีใหม่จะเปิดไหมนะครับ
อืมเพราะว่าเห็นไหมครับว่าคุณจะพร้อมยังไงตอนนี้ต้องบอกเลยว่าถุงเงินตั้งแต่ชนะมานี่ก็ยังไม่ไม่ได้เบรกเลยนะครับไม่ได้เบรกไม่ได้พักเลยนะครับก็คือ
ไม่ได้เบรกเลยครับไม่ได้เบรกเลยครับ
ถือว่าความมาตรฐานแล้วตอนนี้ลูกๆผลงานอ่ะเจ้าถุงเงินเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ เดือนที่แล้วลูกชนะล้านสามตัว
ลูกเจ้าถุงเงิน
ใช่ครับ
อ่า
ก็ประมาณสองเดือนเดือนสองเดือนที่แล้วลูกชนะล้านสามตัวติดติดกันก็มีแจ็คสเปโร่ครับของฟาร์มตัวแรกนะครับแล้วก็
อ่า ครับ
มีของพี่หน่อยเจ้าจอม
อ่า
อ่าตัวที่สองครับแล้วก็มีของเทพโชคทองตัวที่ชนะลงหิน
อ่า
ล่าสุดตัวดังนะครับนั่นแหละครับตัวนั้นสามตัวครับชนะติดติดกันสาม
อ่าอ่าอ่า อ๋อนี่คือลูกเจ้าถุงเงินทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่
โอ้โหไม่น่าผลผลงานถึงแบบว่าอ่าทำไมถึงล็อกเต็มตลอดนะครับก็คือนี่คืออ่าผลงานของกำนันแจ้ชั่วโมงนี้หยุดไม่อยู่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อสามารถติดต่อเสี่ยเอกได้ที่ไหน
ครับ ง่ายๆเลยครับอ่าผมจะไลฟ์สดใน TikTok ทุกวันอังคารพุธพฤหัส
อ่าอังคารพุธพฤหัส
เฉพาะสามวันนี้เท่านั้นครับเวลาสองทุ่ม
จันทร์อ่าจันทร์ไม่ใช่เลยเสาร์อาทิตย์ไม่มีนะครับอังคารพุธพฤหัสนะครับศุกร์ไม่ใช่เลย
ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่ใช่ครับ
อ่า
สามวันนี้
เวลา
สองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับ
สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม
ฟาร์มเราจะขายแค่สามวันนี้
อ่า
อังคารพุธพฤหัสสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม
ครับ
ถ้าถ้านอกเหนือจากนี้ให้ทักมาส่วนตัวครับ
ส่วนตัวอ่าส่วนตัวทักที่ไหนครับ
ครับ ส่วนตัวทักอ่า ไลน์ส่วนตัวผมครับ
อ่า
A E G K N G ครับ
อีกทีครับ
ตัว A ตัว E ตัว G แล้วก็ตัว K N G ครับ A E G K N G
อืมนี่ นี่คือทักไลน์ได้เลย
ทักได้เลยครับ
แล้วถ้าโทรอะครับโทร
ศูนย์หกสี่ เจ็ดแปดสอง ห้าหกหกสองครับ
อีกทีครับ
ศูนย์หกสี่ เจ็ดแปดสอง ห้าหกหกสองครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าใครสามารถอยากติดตามเสี่ยเอกสามารถติดตามได้ที่ไหน
ก็ TikTok ซุ้มกำนันแจ้ครับ แล้วก็
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ว่าซุ้มกำนันแจ้เลย
พิมพ์ซุ้มกำนันแจ้จะขึ้นเลยครับ
ภาษาไทยเลยอ่า
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มี Facebook ครับพิมพ์ซุ้มกำนันแจ้ก็จะขึ้นชื่อผมเลยครับภาษาไทยเหมือนกันครับ
อ่า ภาษาไทยเหมือนกันอ่าแต่ถ้าเกิดใครอยากสอบถามพูดคุยกับกำนันบ้างสามารถติดตามกำนันได้ที่ไหนบ้างครับผม
ของผม
อ่า
เบอร์โทรศัพท์
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งแปดหกสี่ห้าหนึ่งเก้าสี่
ครับ ครับ อีกทีครับกำนัน
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกสี่ ห้าหนึ่งเก้าสี่
แล้วทางโซเชียล
ผมไม่เล่นครับ
ไม่เล่นเลยนะครับถ้าเกิดว่าโทรโดยตรงเลยกำนันบอกโทรได้แต่ห้ามโทรมายืมตังค์อย่างเดียวนะครับก็ถ้าใครอยากติดตามความเคลื่อนไหวของซุ้มกำนันแจ้ก็ติดตามทางของเสี่ยเอกได้เลยพิมพ์คำว่าซุ้มกำนันแจ้เลยนะครับอ่ะเสี่ยเอกมีมีอะไรจะฝากสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเข้าวงการหรือว่าที่อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนเสี่ยเอกครับเชิญเลยครับ
ครับผม ครับ เอาจริงๆครับก็เริ่มจากใจเราก่อน
นะ
แล้วว่าเราชอบมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ผมว่าถ้า เราเรารักมันเรารักในสิ่งที่จะทำเนี่ยผมว่าเราทำออกมาดีเสมอครับ
ครับ อืม
ครับ
ครับก็อันนี้คืออ่าสำหรับเด็กรุ่นใหม่นะครับนี่จากอีกท่านหนึ่งมากด้วยประสบการณ์แล้วกันนะครับสำหรับเด็กๆรุ่นใหม่นะครับหรือน้องๆหรือว่าคนที่อยากประสบความสำเร็จนะครับอ่ากำนันครับมีอะไรจะฝากสำหรับอ่าคนที่อยากมาทำไก่หรือว่าอยากมาเล่นไก่นะครับอ่าเชิญเลยครับ
ก็อยากฝากนะครับสำหรับน้องๆนะฮะดูไก่ต้องดูให้ขาดนะครับดูให้เป็นดูว่าไก่ตียังไงแข้งลึกขนาดไหนนะครับการที่จะเอาไก่มาพัฒนาสายเลือดมันดีอยู่แล้วนะครับแต่เบอร์แข้งต้องมาก่อนนะครับเบอร์แข้งต้องมาสายเลือดจิตใจตามมานะครับ
ครับ ครับ
อยากฝากนะครับว่า เอ่อการพัฒนาไก่ มันไม่ได้ทำง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันต้องมาศึกษาแล้วก็มาลองทำดูนะครับ ว่าเราจะคิดว่าเราจะจับอันนี้มาใส่อันนี้มันไม่ได้ดั่งใจเราทุกเรื่องนะครับ บางครั้งมันไม่เข้าเลือดไม่เข้าเหล่ามันก็ทำไม่ได้นะฮะมันก็อยู่ที่คนด้วยนะครับ ที่จะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะรู้อยากจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้นะอยากปรึกษาอยากอะไรก็โทรมานะครับจะอธิบายให้ฟังครับ
โทรมาได้นะครับเบอร์ให้ไปแล้วนะครับก็ขอบคุณกำนันมากนะครับก็ต้องบอกเลยการพัฒนาไก่มันไม่เหมือนการปรุงอาหาร
นี่นะ ครับครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
อยากได้เค็มใส่เค็มอยากได้หวานใส่หวานมันมันคือมันต้องเป็นมันต้องเป็นศาสตร์และศิลป์เหมือนกันนะกำนันแล้วก็อยู่ที่ความ
ใช่ครับ ใช่
มองการอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับวันนี้ก็ได้รู้เรื่องราวนะครับสำหรับซุ้มกำนันแจ้นะครับที่ได้มาเยือนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณกำนันนะครับแล้วก็เสี่ยเอกมากนะครับที่
ครับผมครับ
ให้ ความรู้นะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆในการพัฒนาไก่นะครับครับในวันนี้นะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์นะครับลำปำขอมอบให้ลำกำนันแจ้แล้วก็เสี่ยเอกนะครับว่าเอาไว้ใช้ก็เป็นชุด
ครับผม
เจ อาร์ นะครับชุด ไอ บี ดี แล้วก็ชุดห้ามหัศจรรย์นะครับปกติเลี้ยงลำปำอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
อ๋อเลี้ยงครับลำปำอยู่แล้วนะครับก็เป็น
ใช่
เอฟ ซี ลำปำอยู่แล้วแล้วก็โดบก็ลำปำ
ลำปำครับ
ครับวันนี้ก็เลยมาเยือนด้วยก็ขอมอบผลิตภัณฑ์ลำปำให้กับกำนันด้วยนะครับก็ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ลำปำนะครับสามารถสั่งซื้อจากผมได้เป็นตัวแทนจำหน่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ หรือแอดนะครับ แอท ที โอ พี อาร์ เอ เค เอ เจ เอ ไอ นะครับแอดท็อประกาใจนะครับหรือว่าจะติดตามรายการนะครับก็ติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับ พิมพ์เลยครับภาษาไทยท็อประกาใจ แชนแนล หรือว่าทาง TikTok พิมพ์ภาษาไทยเหมือนกันนะครับท็อประกาใจนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรายการดีๆวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเสี่ยเอกกับกำนันแจ้อีกครั้งนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ